สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่เกม Rush Royale นะครับก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ซึ่งมาได้ 3-4 วันละก็จะเป็นของ New Year นะครับเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับเนี่ย ไอคอนด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำภารกิจแล้วก็จะได้การ์ดนะ การ์ดมันจะมีอยู่ สามระดับนะครับ มีการ์ดสีฟ้านะครับ การ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็การ์ด monster card สีม่วงนะครับ แล้วก็ hero card นะครับ สี อะไรสีทองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคะแนนก็จะต่างกันนะครับ การ์ดธรรมดานี่ได้150แต้มนะครับ การ์ดสีม่วงก็450นะ ส่วนการ์ดสีทองนะครับ1,350นะครับ ซึ่งเวลาเราแลกมันจะมาเพิ่มคะแนนตรงนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีพวกนี้แล้วก็จะได้รางวัลนะครับ เหลือกิจกรรมอยู่ 9 วันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับก่อน อันนี้จะได้การ์ดสีม่วงอีก1ใบนะครับ รับมาสีม่วง1ใบ อันนี้การ์ดสุ่มนะครับ ได้สี ธรรมดามา1มา2ตัวนี้เนี่ยผมแลกได้5นะครับ การ์ดม่วงได้1นะ450คะแนนนะก็กดไป ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น candy มา แล้วก็อันนี้5ใบนะครับ คะแนน เรียบร้อย ได้750มาดูได้อะไรบ้างนะครับ ก็ขึ้นมาถึง 3,450 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันกล่องสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย ถึง 13,050 นะครับ กล่องตัวนี้เนี่ยก็จะได้คะแนนนะครับ100นะ ซึ่งเอาไว้แลกตัวละครได้นะครับ ก็จะเป็นตัว จินี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ความสามารถเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะ มัน ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็โหดแหละตัวใหม่ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะซื้อการ์ดแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับ จะใช้เพชรนะในการซื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะแลกอะไรดี ถ้าแต้มถึงแลกจินนี่นะครับ ก็จะแลกจินนี่นะ แต่ถ้าไม่ถึงก็มี2อย่างนะครับที่เราควรแลกนะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าคิตตันเนี่ยคือสำคัญนะครับ ก็ ควรแลกไป ก็จะประมาณนี้ กดรับไปก่อน แล้วก็มาหมุนตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราหมุนถึง100ครั้งเนี่ย เราก็ได้จินนี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครมีเขาเรียกว่าอะไร มีเพชรเยอะนะครับ แล้วก็สามารถกดได้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะใช้เพชรอยู่ 99 มั้ง 99 ก็ไอ้50 ครั้งเนี่ยจะใช้อยู่ 999 เพชรนะครับ ก็ตีไป 1,000 นั่นแหละ กดไป อ้าวคุกกี้หมดละ เดี๋ยวนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สุ่ม1ครั้ง 20 นะครับ10 ครั้ง 200 นะครับ อันนี้ก็ มันไม่ได้ต่างอะไรกันกับการกดทีละครั้ง แต่แค่มันกดเพิ่มนะครับ ส่วน 50 ครั้งนะครับ ก็999 นะครับ คือประหยัดขึ้น 1 เขาเรียกว่า1เพชร คือลดโคตรเยอะเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเพชรเราก็เล่นหาได้ฟรีทุกวันนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็ต้องมาดูโฆษณาพวกนี้เวลาเล่นจบเนี่ย เราก็จะได้เพชรมาเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ของผมเหลืออยู่ 705 นะ ซึ่งผมไปกดผิดนะครับ ก็เลยไปใช้ไป 300 แล้วก็เล่นกิจกรรมไปอีก 800 ครับประมาณนี้ ก็รอเล่นกันนะครับ ใครที่ ไม่ได้เล่นตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปด้วยนะครับ ไปทำภารกิจให้สำเร็จนะ เพื่อทำให้เล่นให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยเหลือ ชนะนะครับ ของผมเหลือ quest ก็คือชนะ 3 ครั้งนะครับ ไม่ใช่ดิ win battle VP 3 ครั้งนะครับ โดยการใช้ตัวธาตุมืดนะครับ ตัวนี้อะไรก็ใช้ได้ธาตุมืด ธาตุมืดใน Index เดี๋ยวดูก่อน ธาตุมืดมีตัวไหนบ้าง ตัวใหม่ล่ะ ธาตุมืดผมก็จะใช้ มี 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นเบนชีแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวคิตตันแมนเซอร์นะครับ ก็รออัพก่อน เหมือนผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่คนอื่นเล่นโหดจังวะเนี่ย รอเลเวล 13 นะเพื่ออัพเกรดก่อน ก็รอสะสมเงินนิดนึง แค่อัปเกรดเลเวลมา 13 ก็ 48,000 ละ แล้วยังมาอัพตัวนี้อีกนะครับเนี่ย 35,000 รวมเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย 83,000 โอ้โห โคตรเยอะเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Rush Royale นะครับ กิจกรรมมาใหม่แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ